เอาหมวกไหมองศาด้วย ปล่อย เดินปล่อยช้าๆไม่ต้องปล่อย ขึ้นดีมากเลยอ่ะ
โอ้ดูว่าวองศาสิ โอ้ ไม่ติดต้นไม้แล้วลูกองศาวิ่งอย่างนี้ องศาวิ่งมาทางนู้นลูก ว้าว นั่นว่าวขององศานะนั่นนะ ขึ้นสูงมากเลย อันนี้คือการเล่นว่าวครั้งแรกขององศาเป็นไงมั่งลูก
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ เฮ้ย จะ รอดไม่
ตอนนี้เรามาอีกหาดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาที่หาด PMY นะคะ หรือหาดแสงจันทร์ ส่วนน้ององศาทำอะไรอยู่ลูก
เล่นว่าวอยู่นะครับ
เป็นการเล่นว่าวครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่
ไหนว่าองศานะไหนขอดูหน่อย โอ้ ขึ้นไปนู่นสูงบนฟ้านู่น ติดลมแล้วนะคะ ลมทะเลตอนนี้ดีมากเลย เป็นการเล่นว่าวครั้งแรกขององศา องศารู้สึกยังไงมั่งลูก
รู้สึกสนุกมากแล้วก็รู้สึกเร้าใจ
เร้าใจเลยเหรอ
ใช่
องศารู้สึกเร้าใจ
เอามานี่แล้ว
เดี๋ยวพ่อปล่อยให้หมดเลย
เอามานี่ไม่เอาแต่ไม่
โอ้พ่อเลองศากลัวพ่อเลจะแยกเล่น พ่อเลก็ดูทำปากยิ้มอยากจะเล่น
ปล่อยให้หมดเชือกเลย
ทำไม
ไม่แล้วแต่องศาสิพ่อเล
มันจะได้ไกลๆไง
ดูโอ้ว่าวขึ้นไปสูงลิบๆนู่นเลยนะคะ
นั่นไงหมดแล้ว
โอ
เอาเลยพอ้ลี
ย
หยุดก่อนเดี๋ยวรีบ
องศาเริ่มเหนื่อยแล้ว องศานั่งพักอยู่ตรงเก้าอี้แล้ว แต่ว่าว่าวขององศายังขึ้นสูงอยู่นะคะทุกคน เป็นการเล่นว่าวครั้งแรกประสบความสำเร็จสุดๆไปเลย สนุกทั้งพ่อทั้งลูกรู้สึก ว้าว
มันดึงแรงกว่าองศา
ว้าว
ใช่ไหม
จะเอาองศาขึ้นไปด้วย
เฮ้ย แต่องศาค่อยๆปล่อยนะถ้าปล่อยตึงมันจะตก
ว้าวว้าว ไหนขอดูหน้าเด็กเล่นว่าวหน่อย สนุกไหม
แต่เอามันลงมาก่อนเลยนะ
ตรงนี้แหละลูกจะได้ไม่ต้องร้อนมาก
ซื้อให้เลยเหรอ้
โอ ลมตกลมตก โอ้
มันตกอ่ะเนี่ย
จะตกใส่รถหรือเปล่า ตกลงถนนแล้วนะถ้าตกก็
มันกำลังจะหล่นลงมาอ่ะ ดีๆนะเนี่ยเรายังอยู่ เรายังไม่ไปไหน
เราขยับเก้าอี้ไปตั้งริมน้ำดีกว่าองศาไปไหม
มันร้อนอ่ะ
แล้วก็ให้องศานั่งตรงเนี้ย
เขาขยับมาในร่มให้แล้วตัวมันอะไรเนี่ย พ่อเลยอยากให้ลูกตากแดดนะคะ
แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้การละ
แล้วให้ มันจะได้
นี่สำหรับแม่โอนะคะ พรั่งพร้อมมาด้วยส้มตำ มีตำกล้วยปูม้า ตำข้าวโพดกุ้งสุกนะคะ พร้อมที่จะชิมแล้วตอนนี้
แล้วทำไม
อันนี้นอนดูว่าวสบายใจเชิบว่าวขึ้นสูงติดลมบนไปแล้วค่ะ สบายใจสุดๆไหม
สบายใจสุด
นู่นส่วนพ่อเลไปตั้งเบ็ดอยู่ตรงนู้นนะคะ
ๆทุกคนอาจจะ
ดูสิจะได้ปลามาไหมฮะ <laughs> นี่เมนูขององศาหมดจานแรกเลยนะคะ ที่ชายหาดระยองนะคะ แม่ค้าหาบเร่แม่ค้ารถเข็นนะคะ เขาจะไม่ใช้จานโฟมนะคะ เขาจะใช้จานกระดาษกันแล้วค่ะ เป็นการอนุรักษ์นะคะ งดใช้จานโฟมค่ะ
แต่มันเหมือนจานโฟมมากกว่า
มันเป็นจานกระดาษลูก ถ้าจานโฟมมันย่อยสลายยาก
ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ